เหลืออีกหนึ่งชั่วโมงเกมถึงจะเริ่ม
อีกฝ่ายจะเป็นฟินิกซ์หรืออะไรก็ช่าง มาทำให้พวกนั้นได้รู้ว่าตระกูลของเรอัสเกรโมลี่นั้น แข็งแกร่งมากขึ้นขนาดไหนกันเถอะ
ผมเองก็ฝึกฝนมาแทบตาย จะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด เออฮะ
คุณอิเซ ขอฉันเข้าไปได้ไหมคะ
เชิญเลย อาเชีย ชุดแบบนั้น
พอฉันถามว่าใส่ชุดของซิสเตอร์ดีไหม แล้วคุณประธานก็บอกว่าให้ใส่ชุดที่คิดว่าดีที่สุดนะคะ
ยังไงอาเชียก็เหมาะกับชุดนี้ที่สุดแล้วแหละ
คือว่า ขอนั่งข้างๆได้หรือเปล่าล่ะคะ
อ๋อ ได้สิ เออ อาเชีย
จากนี้การต่อสู้ที่น่ากลัวจะเริ่มขึ้นสินะคะ
อืม
แต่ว่าถ้ามีคุณอิเซอยู่ด้วยแล้วก็ฉันไม่เป็นไรแล้วค่ะ
เออ
จากนี้ไปฉันจะขออยู่ข้างๆคุณอิเซตลอดไปเลยได้ไหมคะ
อ่าตลอดไปเลยล่ะ
ฮะ
ได้เวลาแล้วเตรียมตัวพร้อมหรือยังถ้าจะ
ไปกันเถอะอาเชีย ตอนศึกตัดสินเริ่มแล้วครับ สมกับเป็นคู่หูสุดยอดพี่สาวจริงๆนิ่งสงบได้ทุกสถานการณ์
ขออนุญาตค่ะ
สวัสดีจาสนา
เชิญทุกคนค่ะ
ประธานสภานักเรียนกับรองประธานมาทำไมกัน
เรตติ้งเกมนั้นจะถูกถ่ายทอดให้ผู้เกี่ยวข้องของทั้งสองฝ่ายได้ดูและหน้าที่ของพวกเธอก็คือถ่ายทอดสด
อ๋อ
ฉันเป็นคนเสนอตัวเอง เพราะเป็นเกมครั้งแรกของรีอัส
ฉันจะแสดงการต่อสู้ที่ไม่ให้อายคู่แข่งอย่างเธอได้ดูเอง
ทุกท่าน พร้อมกันหรือยังคะ
ค่ะ จะเมื่อไหร่ก็ได้ทั้งนั้นแหละ
ได้เวลาเริ่มการแข่งแล้ว เราจะใช้วงเวทนี้ส่งทุกคนไปยังฟิลด์ประลองค่ะ
ฟิลประลองเหรอ
เป็นอีกมิติที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเกมนะจ๊ะ เป็นมิติที่ใช้แล้วทิ้ง จะจัดเต็มกันขนาดไหนก็ไม่ต้องห่วงเลยล่ะ <laughs>
จะจัดเต็มเหรอครับ
ฉันจะกลับห้องสภานักเรียนเพื่อทำการถ่ายทอด ขอให้โชคดีในการแข่ง ริอัส
ขอบคุณนะแต่ขอให้ถ่ายทอดอย่างยุติธรรมด้วยล่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าตามความรู้สึกส่วนตัวแล้ว ฉันไม่คิดว่าคนคนนั้นจะมองเธอหรอกนะ
ที่สำคัญในการแข่งครั้งนี้ ท่านจอมมารลูซิเฟอร์จะร่วมรับชมการแข่งด้วยค่ะ
อ๋อเหรอ ท่านพี่ด้วยเหรอ
เย้คือคือว่าท่านพี่เหรอครับผมได้ยินผิดไปหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ผิดหรอก ก็พี่ชายของประธานคือท่านจอมมารนี่
หาจอมมารเหรอพี่ชายของประธานคือจอมมารอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่แล้ว
จอมมารเรือนผมสีโลหิต คริมสันซาตานหรือว่าเซอร์แซกลูซิเฟอร์ เป็นพี่ชายของประธานของพวกเรานั่นเอง ท่านเซอร์แซกสืบทอดตำแหน่งของท่านลูซิเฟอร์จอมมารรุ่นก่อนที่ได้เสียชีวิตไปในมหาสงครามน่ะ
เพราะฉะนั้นคุณประธานเลยกลายเป็นผู้สืบทอดของตระกูลเกรโมรี
แบบนี้นี่เอง
ฉันเนี่ยเป็นลูกสาวตระกูลเกรโมลี่นะ จะต้องมีนามสกุลเกรโมลี่ติดไปด้วยทุกครั้ง
ได้เวลาแล้วล่ะค่ะ
ไปกันเถอะ
เอา
ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนเลยนี่คะ
เอา เออเอ๊ะ ส่งตัวผิดพลาดเหรอเพราะผมอีกหรือเปล่าเนี่ย
ทุกท่าน
ฮะ
อ๋อ
นับแต่นี้เป็นต้นไปดิฉันเกรเฟีย ผู้รับใช้ตระกูลเกรโมรีจะมารับหน้าที่กรรมการของตระกูลเกรโมรีและตระกูลฟีนิกซ์ค่ะ ซึ่งฟิลด์ประลองที่จัดขึ้นในครั้งนี้จัดขึ้นตามข้อเสนอของท่านริอัสและท่านไรเซอร์ จึงได้เตรียมโรงเรียนเอกชนคุโอจำลอง ซึ่งเป็นอาคารเรียนโลกมนุษย์ที่ท่านริอัสอยู่ค่ะ
จำลองเหรอ
ลองมองไปข้างนอกสิ
เออ ฮะ
ฮะท้องฟ้านั่น
ที่นี่เป็นอีกมิติหนึ่งนะ
แต่ว่าทำให้ออกมาเหมือนโรงเรียนทุกอย่าง
พพลังของปีศาจเนี่ยสุดยอดขนาดไหนกันเนี่ย
ฐานบัญชาการของทั้งคู่เป็นสถานที่ที่ถูกส่งมาล่วงหน้าแล้วค่ะ ฐานของท่านรีอัสคือห้องชมรมเรื่องวิจัยเรื่องลึกลับที่อยู่อาคารเรียนเก่า
ซึบากิ
ค่ะ ฐานของท่านไรเซอร์คือห้องสภานักเรียนในอาคารเรียนใหม่ สำหรับพรที่ต้องการโปรโมชั่นสามารถบุกเข้าไปยังอาคารของกันและกันได้ค่ะ
ถ้าเข้าไปในอาคารใหม่แล้ว ผมก็จะสามารถโปรโมชั่นพลังเทียบเท่าควีนที่แข็งแกร่งที่สุดได้
แหมแหมมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกค่ะ
เย้
ในทางตรงกันข้าม ถ้าเขาเข้ามาอาคารเก่าได้แล้วก็ทางนั้นก็จะโปรโมชั่นได้ด้วยอะนะ การปกป้องฐานบัญชาการต้องให้มั่นคงที่สุดไว้ก่อนแล้วนะ
นั่นสินะ จริงด้วยสิ ไอ้นี่คือ
ไว้ติดต่อกันในสนามต่อสู้น่ะ
เหมือนเครื่องสื่อสารสินะ เออ
ถ้าอย่างนั้นก็เริ่มเกมได้ค่ะ
ถึงจะเป็นงานที่เบาไปสำหรับพวกเธอ แต่ก็ไม่ต้องออมมือล่ะ จัดการพวกมันให้เละเลย ถ้าไม่ทำให้คุณหนูผมแดงนั่นเสียศักดิ์ศรีซะบ้างล่ะก็ ไอ้การโชว์หวยนี่ก็ไม่มีความหมายหรอก
ฐานของศัตรูอยู่อาคารเรียนใหม่ การบุกเข้าอาคารไปเลยน่าจะเร็วที่สุด
ทางอาคารใหม่เองก็น่าจะมองออก
ใช่ มันเสี่ยงเกินไปด้วย
งั้นถ้าจะเข้าไปอาคารใหม่ ก็เข้าทางสนามกรีฑาด้านหลังดีไหมครับ
คิดว่าศัตรูน่าจะคาดการเอาไว้แล้วล่ะ เรื่องแค่นี้น่ะ อาคารแถวๆห้องชมรมกีฬา คงวางกำลังไนท์กับรุกที่เคลื่อนไหวได้ดีไว้หลายคน
เป็นทฤษฎีทั่วไปแต่ก็คงจะแน่นอน
ประธานครับ เราควรไปยึดโรงยิมเป็นที่มั่นนะครับ เพราะว่ามีเส้นทางไปยังอาคารใหม่ได้อย่างปลอดภัย ที่สำคัญพื้นที่ตรงโรงยิม เป็นสมรภูมิที่อยู่ตรงกลาง และก็ปลอดภัยด้วยครับ
โรงยิมถือเป็น center ของกระดาน ถ้าเรายึดได้ก่อนก็ได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ค่ะ
งั้นก็เอาตามนี้ สนามในร่มใช้รูปที่มีพลังทำลายล้าง คิดว่าจะได้ผลที่ดีกว่าไนท์ที่ว่องไวนะ
อือฮึ การต่อสู้เนี่ย ยากจังเลยนะคะ
อ๋อ ก็แค่เชื่อและทำตามคำสั่งประธานก็พอ
นั่นสินะคะ
เริ่มจากรักษาลายป้องกันเอาไว้ ยูโตะ โคนิโกะ ไปจัดการวางกับดักในป่าไว้ก่อนเลยนะ
ครับ
รับทราบ ออกมา ชิโร่
ถ้างั้นไปก่อนนะครับ
อาเคโนะ พอวางกับดักเสร็จแล้ว ช่วยใช้เวทมนต์เสกหมอกกับภาพลวงตาให้ทั่วท้องฟ้าและพื้นที่บริเวณรอบป่านี้ด้วย
เข้าใจแล้วค่ะ
เออคือว่าประธานครับและพวกเราล่ะ
อาเชียมีหน้าที่ช่วยรักษาสมาชิก รออยู่ที่นี่กับฉัน ถ้าเธอเป็นอะไรขึ้นมาก่อนก็คงจะลำบากแย่
อ๋อค่ะ
ส่วนอิเซ
ครับ
นายมานอนตรงนี้มา
เย้ นี่นี่มันท่านอนหนุนตักในในในตำนานเลยนะครับ
รีบมาเร็วๆเข้าสิ
เอ้ย รบกวนด้วยนะครับ โอ้ยโอ้โห สัมผัสนี้มันอะไรกันเนี่ยทำไมมันช่างนุ่มนิ่มได้ถึงขนาดนี้นอกจากนั้นเหมือนตัวเราถูกโอบกอดไว้อย่างแนบแน่นโอ้ยทั้งที่อยู่ในระหว่างแข่งเกมสำคัญแท้ๆเรื่องแบบนี้ไม่อยากจะเชื่อเลย
โธ่ ร้องไห้ทำไมกันเนี่ย
ไม่คิดว่าจะได้นอนหนุนตักประธานมันซึ้งจนหยุดร้องไห้ไม่ได้เลยครับโชคดีจริงๆที่ได้เกิดมาชาตินี้
โอ้ยฉันเป็นเด็กที่เวอร์จริงๆเลยนะนอนหนุนตักแค่นี้เองจะนอนเมื่อไหร่ก็ได้นี่นา
จริงเหรอครับ
เพราะฉะนั้นช่วยเช็ดน้ำมูกสักทีสิ <laughs> อิเซ ฉันจะปลดผนึกในตัวนายออกเล็กน้อยนะ
เย้
เอาละต่อไปก็ทางนั้น
เมียว
เอาล่ะ ไปได้เลยจ้ะ
ฮะ พลัง ไหลไปทั่วร่างกายของเรา
การจะคืนชีพให้นาย ต้องใช้ตัวเบี้ยพรถึงแปดตัวเลยอ่ะ ฉันเคยบอกแล้วใช่ไหม
เออ ครับ
แต่ว่าร่างกายของนายเพิ่งจะเกิดมาใหม่ ก็เลยยังไม่สามารถที่จะทานพลังนั้นได้ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องผนึกเอาไว้หลายๆชั้นเลยล่ะ ตอนนี้น่ะฉันได้คลายให้นิดหน่อยแล้วนะ
งั้นตอนนี้พลังที่เอ่อล้นในร่างกายผมนี่ก็
นั่นเป็นพลังที่นายมีมาแต่เดิมน่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว นายจำเป็นจะต้องมีร่างกายที่แข็งแกร่งที่สามารถทนกับ Boosted Gear และพลังเหล่านี้ได้ แต่ก็มีบางจุดที่ยังไม่เพียงพอหรอกนะ
โอ้ยที่ให้ผมฝึกหนักก็เพราะแบบนี้เองอย่างนั้นเหรอครับ เผลอเรียกประธานว่ายายมารร้ายในใจซะได้เรานี่เฮ้ยสารเลวจริงๆสารเลวจริงๆเลย
คุณประธานคิดดีทำดีถึงขนาดนี้เลย พระผู้เป็นเจ้าโปรดให้อภัยฉันที่หึงจนหน้ามืดด้วยนะคะอ้อ
ฟังนะอิเซ ถึงอีกฝ่ายจะเป็นผู้หญิงก็ต้องจัดการให้ได้ ห้ามออมมือให้เด็ดขาดเพราะทางนั้นน่ะเขาไม่ออมมือให้อยู่แล้วล่ะ
เข้าใจแล้วครับผมเนี่ยจะทำให้ประธานชนะให้ได้เลยครับ
ฉันคาดหวังในตัวเธอนะอิเซผู้น่ารักของฉัน
ประธานได้ยินหรือเปล่าคะ
จ้ะได้ยินแล้วล่ะ
ทางนี้เตรียมเสร็จแล้วนะคะ
โอ้เงาะแอะเลย
ถ้าอย่างนั้นฉันจะบอกแผนต่อไปนะ
ท่านริอัสเคลื่อนไหวแล้วค่ะ
เพราะตัวหมากมีน้อย เลยไม่สามารถตรึงกำลังที่มั่นให้สมบูรณ์ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้น ก็ต้องใช้กลยุทธ์บุกแล้วสินะ
ฟังให้ดีนะพอเข้าไปในโรงยิมแล้วคงหลีกเลี่ยงการต่อสู้ไม่ได้ขอให้ทำตามที่สั่งด้วย
ครับ
ยูโตะเตรียมพร้อมหรือยัง
ไม่มีปัญหาครับ
อาเคโนะถ้าถึงเวลาประจวบเหมาะแล้วก็เชิญตามสบายเลยนะ
ค่ะประธาน
เริ่มแผนการเล่นได้ เหล่าสมุนที่น่ารักของฉัน เราจะต้องเจอกับไลเซอร์ฟินิกซ์ผู้มีพรสวรรค์และเป็นความหวังของตระกูลฟินิกซ์ผู้ที่จะเป็นอมตะเอาล่ะไปซัดมันให้กระเด็นเลย
คุณอิเซ ทุกคน พยายามเข้านะคะ
โอ้ยข้างในก็ทำเสมือนเป๊ะเลย
ศัตรู
ฉันรู้นะว่าพวกเธออยู่ตรงนั้นพวกสมุนของเกรโมรี
เอาแต่หลบๆซ่อนๆก็ไม่ได้อะไรสินะ
คุณรู้ แล้วก็คุณพรที่ยังแข็งแรงดีทั้งๆที่ถูกบีร่าเล่นซะเกือบตาย
เด็กคนนั้นเหรอ
ฉันมิราคุณสมบัติคือพร
ส่วนฉันเศร้าหลันเป็นรู้
ฉันอิวเป็นพร
ฉันเนวเป็นพรเหมือนกัน
รู้คนนั้น ระดับค่อนข้างสูงเลยค่ะ
สูงเหรอ
ถ้าเอาแค่กำลังรบ ก็อาจจะระดับควีนเลย
ไม่จริงนะ เอาเถอะก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเราเสียเปรียบกว่าแต่ต้องลุยเท่านั้นบูส
ฉันจะจัดการรุกเอง ส่วนรุ่นพี่อิเซ จัดการพวกพรนะคะ ถ้าไม่ไหวจะหนีไปก่อนก็ได้
ไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะ มีโอกาสชนะอยู่แล้ว เอาละลุยกันเลย
ว่าแล้วเชียวว่าต้องบุกจาก center ก่อน แล้วหน่วยอื่นเป็นยังไงบ้างล่ะ
ค่ะ ชูเลียมาเรียนและบิลเลนพอทั้งสามคนกำลังเข้าบุกแล้วล่ะค่ะ
รู้สึกว่าหมอกจะเริ่มหนาขึ้นแล้วนะ
กับดักนั้นเหรอก็ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยนี่นา
แม้แค่ไปหลอกเด็กเท่านั้นแหละ
น่ารักสมกับเป็นมือใหม่เลย
คนในโกจังโอ้ยอ้าไอ้ไอ้โอ้เอ้ย
เก่งกว่าที่ นี่สรุปว่าเธอเป็นใครกันแน่
ลูกน้องของท่านริอัสค่ะ
เย้ยไอ้ไอ้
ขาดเป็นเสียงขาดเป็นเสียงวิ่งหนีไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกค่ะจับให้ชำแหละซะดีๆเถอะนะคะ
ไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้ อย่ามาพูดคนโหดด้วยเสียงน่ารักแบบนั้นจะได้ไหม
ขาดเป็นเสียงขาดเป็นเสียง
และฉันก็ไม่อยากถูกชำแหละด้วยอย่าไอ้ไอ้
อะไรกัน
อีคราวนี้หลบทันเออฮะ
ขาดเป็นเสียงขาดเป็นเสียง
ยังตามมาอีกยัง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 ออกปั๊บออกไอ้อย่าให้ไอ้ไอ้เอ๊ะแต่ว่ายังไหวอยู่
ชักจะโมโหแล้วนะคะทำไมถึงไม่โดนสักทีล่ะคะ
ไม่บอกหรอกเอ๊ะเพราะฉันเองก็ฝึกอย่างเอาเป็นเอาตายมานะสิถ้าขืนแพ้ประธานกับเพื่อนๆก็ผิดหวังแย่เลยอะดิ ลุยเลย Boost Headgear
เอ๊ะ
เริ่มจากพวกเธอก่อน หนึ่ง สอง เหวออ่ะฮะอีก ฮะ สาม
ไม้เท้าของฉัน
โอ้ยเจ็บแฮะ แต่ว่าเพียงเท่านี้ก็ครบเงื่อนไขแล้ว
ถ้าเกิดแพ้ผู้ชายคนนี้แล้วก็
ต้องถูกท่านไรเซอร์โกรธแน่ อภัยให้ไม่ได้ต้องเลื่อยให้ขาดเป็นชิ้น
ต้องเลิกให้ขาดเป็นชิ้นๆ
ตอนนี้แหละ ที่เฮ้ย เฮ้ยเอาไปกินซะท่าไม้ตายของฉัน
เอ๊ะ
เดรส เบลด
ไม่นะ
<laughs> เป็นยังไงเห็นไหมเมื่อจินตนาการว่ากระชากเสื้อผ้าผู้หญิงในสมองเรื่อยๆใช่แล้วยิ่งจินตนาการต่อเนื่องไปฉันก็จะใช้ความสามารถของพลังปีศาจที่มีเพื่อทำให้สาวๆเปลือยได้ยังไงเล่านี่แหละคือท่าไม้ตายของฉัน Dress Break
ต่ำมาก
เมื่อได้สัมผัสโดนตัวผู้หญิง ก็จะส่งพลังปีศาจไปที่จินตนาการของตัวเอง ถึงจะสร้างสรรค์จริงๆก็เถอะเร็วมาก
ศัตรูผู้หญิง
เอ้ยภูมิใจในตัวเองเหลือเกินอาเชีย ทำได้แล้ว
คุณอิเซ นี่นี่มัน
ขอโทษนะอาเชียขออีกครั้งหนึ่งนะ
ค่ะไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ เออทำได้แล้วนะคะ
ใช้ไม่ได้แค่เสื้อผ้ามันยังไม่พอ ขอโทษที่ต้องรบกวนอีกครั้งนะ
ไม่เป็นไรแล้วค่ะฉันได้รับเสื้อผ้าเก่าๆมาเยอะเลยคุณอิเซพยายามเข้านะคะ
มาเป็นเพราะเธอเลยนะอาเชีย
ฉันผิดหวังมากเลยค่ะ
เอาเอาเอาคนนี้โกรธจัง จัดการรุกได้ สุดยอดเลย
คอนิโกะ อิเซ เป็นยังไงบ้าง
เออเออประธานครับผมกับโคเนโกะจังปลอดภัยดีนะครับแบบว่าไปได้สวยเลยครับ
งั้นก็ดีมากเลย อาเคโนะเตรียมพร้อมแล้ว ทำตามแผนได้เลยนะ
อืม
คิดจะหนีเหรอ เรายังเคลียร์กันไม่จบเลยนะ
จะทิ้งจุดยุทธศาสตร์เหรอ
พินาศ
พรสามคนของท่านไรเซอร์ลูกหนึ่งคนไม่สามารถสู้ต่อได้
สุดสุดยอด
ฉายาของรุ่นพี่อาเคโนะก็คือมิโกะอสุนิบะ ซึ่งพลังกับชื่อเสียงเรียงนามนั้นทุกคนต่างก็รู้จักกันดีเพราะแบบนี้แหละค่ะ
มิโกะอสุนิบาตเหรอ ถ้าโดนเจ๊แกจัดหนักแบบนั้นคงไม่รอดแน่
ทำลายจุดยุทธศาสตร์ได้และกลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบในการโจมตีไม่คิดเลยว่าจะกล้าคิดแผนเสี่ยงๆแบบนี้ได้ สมกับเป็นรีอัสเลยเลยนะ
แต่ว่าแบบนี้ท่านไรเซอร์เองก็คงต้องเอาจริงบ้างแล้ว
ใช่ ความน่ากลัว มันต่อจากนี้ต่างหากล่ะ
จำนวนของอีกฝ่ายยังเหนือกว่าเรามาก เราจะต้องถ่วงเวลาเอาไว้จนกว่าอาเคโนะจะโจมตีครั้งที่สองได้พวกเราจะออกหน้าจนกว่าพลังปีศาจของอาเคโนะจะฟื้นจนกว่าจะถึงเวลานั้นขอให้พวกเธอเริ่มดำเนินการตามแผนต่อไปได้
ต่อไปล่ะ
ไปสมทบกับรุ่นพี่ยูโตะ ที่ใกล้ๆกับสนามกรีฑาแล้วจัดการศัตรูนั่นซะ ค่ะ
ว่าแต่ว่าเจ้าคิบา จะไหวหรือเปล่านะ
ป้องกันด้วยกับดักแบบนี้เนี่ยนะนี่ตั้งใจจะสู้จริงหรือเปล่าเนี่ย
นั่นมันฐานที่มั่นของศัตรูสินะ
หมายความว่ายังไง
เสียใจด้วยนะ พวกเธอน่ะออกไปจากที่นี่ไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าพวกเธออยู่ในม่านป้องกันของควีนที่พวกเราสร้างเอาไว้
แย่แล้วสิมัวแต่กังวลแต่กับดัก
ถ้าคนไม่พอก็ต้องเสริมด้านสมองสิ
ก็ไม่อยากบอกแล้วว่าฉันชอบแบบนี้ แต่คิดว่าจะเอาชนะสามต่อหนึ่งได้อย่างนั้นเหรอ
จะลองดูไหมล่ะ
แต่หมอนั่นก็ใช่ย่อย ป่านนี้เขาจัดการได้ด้วยใบหน้าละอ่อนได้แล้วละมั้ง คนในกวดจัง พวกเราไปกันเถอะ
อย่ามาจับตัวฉันค่ะ
เอิญ แหมไม่เป็นไรหรอกนะฉันไม่ใช้กับพวกเดียวกันอยู่แล้ว
แต่ก็ยังเป็นเทคนิคที่ต่ำช้าอยู่ดี
ดดูเหมือนว่าจะถูกเกลียดอย่างจริงจังแล้วนะเออรอด้วยสิคนในโกรธจัง ไอ้โอ้โห ไอ้ คนในโกรธจัง
คอนิโกะคอนิโกะเป็นอะไรไปตอบมาสิอิเซ
<laughs> เรียส อย่ามาดูถูกไรเซอร์ฟินิกซ์คนนี้เชียวนะ
ถล่ม
冴えないでしょこんなんじゃ私君のハートを指導しちゃうよ。どれだけすごいの本当のところは。いまいちっぽいんだけど騙されて。現在進行形やるしかないでしょ。だって今キュッとしてさんびょうごの保証はないの。予想外キャッチしたシグナル、君は何も知らない。ときめきへと進化しているのは。して内緒内緒で言えるわけがない。二人の恋愛的カリキュラム入門編でつまずかないで。消しゴムじゃ消せないよ。胸に直で書いちゃうの。展開は気分次第覚悟して。相性なんて信じない。瞬間が大事なんだ。二人もっとしたいな。きっと運命恋は気まぐれ。さあご一緒に始めよう。